ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราได้กะหล่ำมานะคะ เขาบอกว่าส่งตรงมาจากพะเยานะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกะหล่ำผัดน้ำปลากัน หั่นกะหล่ำให้เป็นแบบนี้เลย เราจะเอาไปลงกระทะร้อนๆนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันไปก่อนในกระทะที่ร้อนๆ และตามด้วยกระเทียมเพื่อเราจะเอามาเป็นราดหน้า อ๋อ โรยหน้า
ฟังเสียง
เออ
ข้าว
คั่วไป คั่วจนมันแบบแห้ง <coughs>
เอาเนาะ
คั่วจนแบบเออแห้งแล้วก็ตักออกนะจ๊ะ น้ำมันเก่าที่ค้างในกระทะเนี่ย แล้วก็แบบเปิดไฟแรงๆมันร้อนๆแบบควันขึ้นเลยเห็นไหม เห็นควันไหม เออ เราใส่กะหล่ำลงไปซู่ซ่าไปเลยจ้ะแม่ เออ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เออฟังเสียงก็แล้วกัน ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจนแบบกะหล่ำอ่อนแล้วก็ขาดไม่ได้คือนี่แหละน้ำปลา ใส่ไปเลย เขาบอกว่าให้ใส่ขอบๆ มันจะได้อร่อย
ฝันดีสุขที่คิด
ได้แล้ว ก็เอากระเทียมที่เจียวไว้มาโรยหน้านะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมจะกินคืออร่อยมาก หวาน อร่อย บ๊ายบาย